ครับ สวัสดีครับ อันอันรายงาน รอบค่ำนะครับ ตัดเหลืออยู่ บิ่งสุดท้ายนะครับ ตัดไม่ได้น้ำเต็ม อันนี้ก็น้ำกระชอกกระแฉะกำลังไหลมานะครับ <laughs> อันนี้ตัดเสร็จเมื่อวาน อันนั้นตัดเสร็จวันนี้นะครับ หลังจากไปปิดน้ำบ่าย 2ครับ ได้มาทำ ได้มาตัดหญ้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ จะให้ดูนะครับ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ แม่เขาถึงบอกว่าเกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ไปถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ต่อไปดีนะครับ อันนี้ตัดให้แม่บังออนเรียบร้อยนะครับ เหลือบิ่งสุดท้ายนะครับ ตัดไม่ได้นะครับ ผมจมนะครับ จมน้ำนะครับ ตัดไม่ได้ จะพามาดูนะครับ แค่เดินกันเหนื่อยแล้ว คะน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่สะอาดเท่าไหร่นะ พอเดินได้นะครับ บิ่งนี้มันตกหล่มนะครับ ตัดได้แค่นี้นะครับ ที่เหลือก็ปล่อยไว้นะครับ สวัสดีครับ